สรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นางมาลี นคราวัฒน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอุทัยธานี ครั้งที่ สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการ ในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี โดยมีนายขจรเกียรติ รักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธาน พร้อมด้วยนายพีรพล ตันทะโอภาส รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมสแกกัง ศาลากลางจังหวัดอุทัยธานี เวลา สิบสี่นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี มอบหมายนายเศรษฐสิทธิ์จำเรียง นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมแนวทางการดำเนินงานด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายอลงกต วรกี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธาน มีวัตถุประสงค์เพื่อบูรณาการ ขับเคลื่อน แผนปฏิบัติการดำเนินการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสแกกัง ศาลากลางจังหวัดอุทัยธานี วันอังคารที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี มอบหมายนางสาวอรสาจันทรา เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพบุคลากร ด้านการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ในยุค New Normal และพระราชบัญญัติควบคุมการส่งเสริมการตลาดอาหาร สำหรับทารกและเด็กเล็ก พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีแพทย์หญิงสรินา แสงอรุณ ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ สาม นครสวรรค์ เป็นประธาน เพื่อให้เจ้าพนักงานได้ทราบบทบาทหน้าที่ และร่วมจัดทำแผนการดำเนินงานการบังคับใช้พรบนมผง แบบบูรณาการ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผ่านระบบออนไลน์ Google Meet ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี เวลา สิบห้านาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี มอบหมายนางสาวนิติตาชูประเสริฐศักดิ์ และนางสาวจำเนียรเรืองเขตกรรม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ให้คำปรึกษาแนะนำแก่ลูกจ้าง กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง โดยพนักงานตรวจแรงงานได้ให้คำปรึกษา แนะนำ สิทธิที่ลูกจ้างพึงได้รับ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนได้อำนวยความสะดวกแก่ลูกจ้างผู้มาติดต่อ วันพุธที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี มอบหมายนางสาวอรสาจันทรา เจ้าพนักงานแรงงาน นางสาวสรินดาจันนัน เจ้าหน้าที่ธุรการ นางสาวสุวิสาจุฑาทิพพงศ์ นางสาวธัญชนกเปรมอ่อน นางสาวนพวรรณท่าเจง และนางสาวสุพนัสอ่ำดอนกอย นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประชุมการใช้ระบบสารสนเทศสนับสนุนการให้บริการทางอิเล็กทรอนิกส์ที่พัฒนาใหม่ ซึ่งเป็นระบบสารสนเทศสำหรับให้บริการนายจ้าง และบุคคลทั่วไป เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ได้มีความรู้ ความเข้าใจ สามารถให้บริการได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ โดยมีนางนิตยาโพสุ ผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐาน เป็นประธาน ประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โปรแกรม Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดอุทัยธานี เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตจังหวัดอุทัยธานี ครั้งที่ สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายอลงกตวรกี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธาน ณ ห้องประชุมสแกกัง ศาลากลางจังหวัดอุทัยธานี
สามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร ผ่านช่องทาง ยูทูบ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี